สวัสดีค่ะแม่แอน
พ่ออินครับ
วันนี้นะ
เบบี้เกนด้วย
เราจะมาอัปเดตของใหม่ในเซเว่นกันจะบอกว่าซีรีส์นี้ขายดีมากแต่ว่าพอตั้งแต่มีเบบี้เกนมันยุ่งไปหมดเลยนะ
เออ ไม่ว่างไม่ว่างออกจากบ้านไม่ค่อยได้อ่ะเอาเป็นว่าของใหม่สำหรับแม่แอน
ได้ค่ะ
ปะ เฮ้ยไอติมนี่เราไม่ได้อยู่หน้าตู้ไอติมมานานขนาดนี้หรอ
นี่
อะไร
นานหรือยังไม่รู้แต่ทำไมแบบมาเพิ่ง
โมจิเหรอ
นานมาก
เห็น เอาหรอนานมากเหรอ
มากมาก
เวนมาชิ้นแรกก็แย่แล้ว
มัน นี่อันนี้ไม่เคยกินเนี่ยใหม่เห็นไหมเพิ่งเริ่มขายวันที่4 มีนาเองเป็นซีรีส์ผลไม้
อ๋อกินอะไร เพราะช่วงนี้หน้าร้อนแล้วเนาะกินแล้วจะได้แบบเย็นชื่นใจอะไรอย่างเงี้ย
mango อะไรพวกนี้ มาแต่ป้าย
เคยกินแล้ว
ล้ออร่อยไหม
อร่อย
อ๋อ
ผมนักสิงตู้ไอติมมากเลยครับเมื่อก่อน
<laughs>
ที่ใหม่บ่อยๆส่วนใหญ่จะเป็นอยู่ตู้แช่เย็นอะไรเงี้ยของที่แบบเซเว่นพัฒนาขึ้นมานะเช่น แตงกวาใหม่
เอออันนี้ไหมเนี่ย B complex เคยกินยัง
ไม่เคย
นี่เห็นไหมคือมันเป็นนมมีวิตามิน
เป็น
B รวมมี B12 สูง
นี่ป๊าป๊านี้ด้วยใหม่นมรสป๊อปคอร์นคาราเมล
<laughs> วันนั้นไอ้เกสชิมแล้ว
เป็นไง
คาราเมลแบบจัดๆเลย
อ๋อเหรอ แล้วก็ยังมีนมรสนี่เอาไม่ใช่นี่สตรอเบอรี่ธรรมดา
อันนี้ดีใหม่แต่เกสชิมไปแล้ววันก่อนแต่มาม่าอยากชิมก็ได้นะอ่ะ
เมจินี่ ซื้อไปป๊าป๊าเอาบีคอมเพล็กซ์ค่ะน้ำมังคุดนะคะนี่
มา อันนี้น้ำมังคุดนะฮะโห
แล้วก็จริงๆมี mixed berry อีกอันหนึ่ง
แต่หมด
อันนี้จริงๆก็ใหม่สักระยะหนึ่งนะคะเผื่อใครยังไม่กินก็หาซื้อตามได้เนาะ
เข้าใจเหรอครับ
ป่า มาไปต่อกัน นี่ป๊าป๊าอันนี้ก็ใหม่เป็นเอสเพลนะคะเขาบอกว่าให้เขย่าก่อนดื่ม 10 ครั้ง
อันนี้อะไร SP Jelly Cake เอารสเดียวพอเนาะ
ใช่ค่ะเอารสเป็นม่วงนะคะก็เขาก็มี2รสเนาะรสเป็นสตรอเบอรี่เอ๊ะ
เยอะละ ให้ดูชัดๆลิ้นจี่องุ่น
ลิ้นจี่ว่ะป๊า ลิ้นจี่กับองุ่นอันนี้ลืมค่ะนมเปรี้ยวเมจิไลฟ์นะคะเป็นรสกลิ่นลิ้นจี่ซากุระ กับกลิ่นบ๊วยค่ะนมเปรี้ยวกลิ่นบ๊วยเป็นยังไงคะ
<laughs> เบบี้เกนดูอะไรอ่ะ
ให้วิตามินซี
เบบี้เกนดูโฆษณาอันนี้ มาใหม่นี่ป๊อกกี้กินแตงโม
เฮ้ย เอาไปชิมเอาไปชิม
จริงๆอันนี้มาสักพักมาได้ครึ่งปีแล้วนะ
อ๋อเหรอ
จริงเหรอ
ไม่เป็นไร
อ๋อ ทีมงานนี่มันกินดักเลยวะฮะ
มันกินข้าวมันกินแต่ของในเซเว่นมันไม่กินอย่างอื่นเลยปะเฮ้ย นี่ใหม่ปะ
ใหม่ครับใหม่ใหม่นี่ใหม่
จริงเหรอ
โลใหม่
นี่
เส้นราเมง
ทาโร่เนื้อเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นปลาสูตรขลุกขลิก
เย็นตาโฟหม้อไฟ
จะมี2รสชาตินะคะ นี่รสต้มยำกับรสเย็นตาโฟป๊าป๊าจะชิมไหม
เอาเย็นตาโฟอ่ะ
นี่อันนี้ใหม่สักแบบนานแล้ว นะคะ คือจะบอกว่าเราชอบกินที่ญี่ปุ่นมากแต่วันก่อนเกสชิมแล้วก็บอกว่างั้นไม่
ดอกเหรอ
ได้ใช่ไม่ได้เหมือนกับญี่ปุ่น
อันนั้นของ Family Mart ที่ญี่ปุ่น
นะคะแต่จะบอกว่าของเซเว่นเขาทำขนมหวานได้ค่อนข้างดีนะคือแบบว่าคุณภาพมันอาจจะแบบว่าเหมาะสมกับราคาเนาะ
จะอร่อยกว่า พวกนี้จริงๆยังไม่เคยชิมเลยเนี่ยอันนี้ของเหมือนมีเพิ่งมีป้ายมาของใหม่ เนี่ยเดี๋ยวเราทำให้กินนะ
อันนี้ขนมมันมะพร้าวอ่อนก็เพิ่งมาใหม่นะคะจริงๆปกติแม่แอนชอบกินขนมประเภทนี้มากเลยอะแต่ว่า พ่ออินของเยอะขนาดไหนเนี่ยวันนี้เราไม่ต้องกินข้าวเย็นแล้วมั้ง ฮะ อ่ะเดี๋ยวถือไปด้วยจริงๆมันมีอีกอย่างหนึ่งนะเค้กกล้วยหอมอบชีสแต่ว่าดูในเชลฟ์แล้วมันไม่มีของอ่ะ ก็เลยอดชิมไป
นี่มีอันใหม่แล้วนี่ เป็น
ขนมปังกาลิกไส้เนยกระเทียม
นี่เราต้องอิ่มแน่นอน นี่ก็ใหม่เนาะนี่อะไร
โอ้ย ไหวไหม เนี่ย
layer cake ไม่ไหวแล้ว
layer เค้กเนยก็ใหม่นะคะคือต้องบอกว่าของใหม่เขาเยอะมากเพราะว่าแม่แอนไม่ได้ถ่ายนานนะก็ลองชิมดูแล้วกันนี่เราก็เลือกไปบางอย่างนะคะ
ใช่ อ่ะเดี๋ยวไปจ่ายตังค์กันดีกว่าชิมกันให้ดู ตอนนี้ถึงบ้านแล้วเดี๋ยวจะมาชิมของที่เป็นของใหม่ทั้งหมดเลยอันนี้เริ่มจากนี่มันเหี่ยวแล้วอะมา
ใช่ เหี่ยวแล้ว
อ่ะไม่เป็นไรหรอกช่วยกันกัด
ให้ป๊าป๊ากินเลย
ช่วยกันกัดชิมมีสองปีก
ป๊าเลือก
นี่เป็น
ไม่โดนขนมปัง
คืออะไรนะ
โดนถั่ว
อะไรอกไก่อะไรนะ
น้ำพริกอกไก่ ฉีกน้ำมันงาอะไรเนี่ย มันหอมนะหอมน้ำมันงา
ถ้าร้อนๆเลยกรอบๆน่าอร่อยอ่ะ
อืม อืม
รสชาติดีนะ
อร่อยอร่อยกินน้ำสลับไหม
อร่อย อยากกินอันนี้
อันนี้เขาบอกเขย่า10 ทีแต่เขาบอกเขย่ามันจะเป็นวุ้นคือมันคงไม่อัดแก๊สอะแต่ข้างในคงเป็นแบบเรียกว่าไงเป็นวุ้นตอนใหญ่ๆแต่
ไม่รู้อ่ะ ใครบอกไม่อัดแก๊สเขย่าทำไมเนี่ยดูดิโอ้โอ้โอ้
ก็เขาบอกให้เขย่า10 ที
เขย่าแล้วจะไม่พังเหรอ
มันคงอัดแก๊สส่วนหนึ่งอะแต่ว่ามีความเป็นเจลลี่แล้ว
อืมเต็มหน้า
ไม่
เขย่าเพื่อให้เยลลี่มันแบบ
แล้วเขย่ายังไงมันก็ต้องเปิดมาเป็นแบบนี้สิ
ไม่รู้ว่ะ
มือเลอะเลยไปล้างมือ
ก็เขาบอกงี้อ่ะ
ไหนไหนเยลลี่
เขาบอกจะกินได้เนื้อเยลลี่
มันน่าจะต้องแช่เย็นจัดๆหรือเปล่าครับแล้วค่อยแบบค่อยเขย่าเหมือนคล้ายๆทำโค้กวุ้นอย่างเงี้ยครับพี่
ไม่รู้อ่ะแต่สำคัญคือรสชาติมันโอเคนะแล้วมันก็มีวิตามิน B6 B12
หรอต้องแช่เย็นเหรอ ไม่แล้วมันมีเจลลี่ตรงไหนอ่ะ
ไม่มี
อร่อยดีนะ
เอ้าแล้วเยลลี่เค้กอ่ะ
อ๋อหรือว่าต้อง
เอาจริงๆอ่ะมันควรเย็นจากตู้มันก็เขย่าควรจะได้แล้วป่ะนี่มันก็ไม่ได้เสียความเย็นเยอะนะแต่เขาบอกว่าคืออย่างข้อดีคือ
ครึ่งนึงเหรอ
เนี่ยเช็ค10 ครั้ง
มันหวานน้อย
เช็คแล้วจริง
หวานน้อยมีวิตามิน B6 B12 ตลกแล้ว
ข้องใจว่ะถ้าเอสดูอยู่นะก็ช่วยมาบอกทีว่าเราทำผิดตรงไหนเมื่อกี้เขย่าแล้วนะ
ใช่หรือว่าเมื่อกี้ที่พนักงานพิมพ์ตกปรึ้งทีหนึ่ง
หรือว่าจะใช่อันนี้ฟาวไป
อ่ะ
อืม
ก็ใครรู้วิธีที่มันจะทำให้มันมีเยลลี่นะครับบอกด้วยนะ
นะคะ
อืม
อ่ะต่อไปนะเป็นขนมมันมะพร้าวอ่อนคือแม่แอนชอบกินขนมมันแบบนี้มากเลย นี่ เราก็จะชิม
ทำไมมันคล้ายๆข้าวโพดนะเออไม่ใช่ข้าวโพด
มันเป็นขนมมัน
ขนมมั่ม
มันคล้ายๆสับเนื้อมันคล้ายๆสับปะรดอ่ะ อืมอร่อย
ก็โอเคอยู่
ชอบชอบ อ่ะ
วันนี้สงสัยอะได้กินเป็นข้าวเย็นไอ้เผาเยอะเหลือเกิน มันมีความอุ่นๆนะ
จริง แต่วันนี้ที่หนูเล็งจริงๆนะทั้งหมดที่ซื้อมาคือนี้
อันนี้มันต้องต้ม
ไม่เคยกินใช่ไหม
ใช่ไม่เคยกิน
มันต้องต้มมาม่ามันเป็นเส้นปลา
ต้องต้มเลยเหรอ
มันอยู่ในแผนกมาม่าใช่ไหมบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอ่ะ
ของทาโร่เลยเหรอ
ของทาโร่
ทาโร่นี่เขาก็เจ๋งนะทำขนมรูปแบบใหม่ออกมาเยอะแยะเลยนะ
ฮัลโหลโล อะไร
อ่ะมาอย่างต่อไป
ป๊อกกี้กันนะป๊อกกี้อ่ะ
เย็นนี้ เอานี้ก่อน นะคะอันนี้เป็น
ยาคุ
เมจินมเปรี้ยวโยเกิร์ตพร้อมดื่มนะคะมีรสบ๊วยกับรสลิ้นจี่ซากุระมารู้
เมจิ
อันนี้เหมาะกับพี่ไอมาก
ว่าเกดไม่กินบ๊วย
ทำไมครับ
ไม่กินบวยแล้วก็
บวย
อ่ะนี่อ่ะ
บวยติดคอ
อันนี้รสบ๊วยแม่แอนจะชิมให้ก่อน
นี่ มีอีกอันหนึ่ง item อันนี้มา
อืม
จากอีกคลิปหนึ่งที่เมื่อกี้ถ่ายเอาใจน้องเกดอันนี้ไม่เคยมีใครกิน
คาโบนาร่าเผ็ดเกาหลี
อันนี้กินได้เลยใช่ป่ะ
ใช่แต่ว่าป๊าป๊าลองชิมอันนี้ให้หน่อยหนูรู้สึกว่ามันเปรี้ยว
อ้าวโยเกิร์ตพร้อมดื่มไง
ๆเออมันเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวหอมหอม
ก็คือนมเปรี้ยวไง
อืม
โอเคดิเหมือน
อืมลิ้นจี่
เอ๊ะรสชาติแบบนี้เคยเหมือนอะไรลิ้นจี่
ก็ลิ้นจี่ซากุระไง
เออมันคือเออใช่มันคือลิ้นจี่
ส่วนอันนี้รสบ๊วย แปลกดีแต่ก็ไม่ได้แย่
อ่ะลองชิม
อร่อยลิ้นจี่ใช้ได้
ใช่แต่หนูจริงๆหนูชอบกินยา
หอมดี
ขอไอ้มัน
คูแบบปกติสุด
อร่อย
อร่อยกว่ายาคูอีก อันนี้ไม่ชอบกินแบบเนี้ย
แต่มันก็คือกินบ๊วยแต่แบบไม่ใช่แบบไม่ได้เค็มปะเค็มแบบเค็มจ๋าอะไรเงี้ยคือมีรสชาตินิดหน่อย
เพราะอีไม่ชอบมัน
หนูก็ไม่ชอบมัน
ไม่เข้า มันไม่เข้ามันดูบ๊วยไปนิดหนึ่ง อันนี้อร่อยกว่าถ้าเทียบกับอันนี้ละ
คือแม่แอนชอบกินบ๊วย แม่แอนก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้แย่
อ่ะอันนี้นะคะ
เป็นคาโบนาร่าเผ็ดเกาหลี
เส้นชุบน้ำจิ้มนะคะเส้นชุบน้ำจิ้มอ่ะมาลองกินดู
เนาะ
แต่เนี้ยมันเป็น
เผ็ดดิ เผ็ด
จะบอกว่าซองมันดูแบบเรียกแขกมากเลยนะป๊าป๊าคือหมายถึงว่าความแวววาวแพ็กเกจจิ้งอะไรอย่างเงี้ยดูน่าหยิบจับอันนี้ห่อละ20 บาท
แพ็กเกจมันสวยยัง อร่อยแต่เผ็ดว่ะ
เนาะ
อืมเผ็ดก็กินได้
เผ็ดเลยอ่ะเผ็ดแบบเผ็ดปลายมากมันจะมาช้าๆนะไอเผ็ดอ่ะมันจะมาด้วยรสหวานรสอะไรเกาหลี
ก็มันเป็นเผ็ดเกาหลีอะโอเค
ก่อน แต่พอเผ็ดมามันเผ็ดเลยอ่ะ นะ
เผ็ด
ถ้าเผ็ดมันตามมาทันปุ๊บโอ้โห เนี่ยก็ใช้ได้นะอร่อยดีอันเนี้ย20 บาท
อันนี้เราคงไม่ต้มนะป๊าป๊าแต่ว่าใครเคยลองกินแล้วนะคะช่วยคอมเมนต์บอกมากันว่ามัน work หรือไม่ work
ทำไมอ่ะไม่ก็
อ๋อต้มเหรอ
ต้มก็ได้หนูหิวมาก
มาใหม่
เดี๋ยวเราคิดอย่างอื่นก่อนแล้วกันเดี๋ยวปิดท้าย
อิ่มน้ำแล้วว่ะตอนนี้
แล้วนี่แต่ละอย่างซื้อมา
เอางี้ เอางี้ อันนี้ซื้อมาแล้ว เกดเคยกินแล้ว เกดบอกรสชาติดิ
ใช่มันจะแบบคาราเมลนั่นแหละแต่ว่ามันคาราเมลที่มันมีแบบ
มัน
ไม่รู้ว่ามันก็คาราเมล
มีหอมเนย
มันเลี่ยนๆนิด
ใช่
ใช่ปะ
นึง
เออมันเป็นคาราเมลอะก็คาราเมล
คาราเมลนำมาไกลเลยป้าเคยกิน
อ๋อเหรออ่ะโอเค
หวานหวาน
งั้นอันนี้เรามาชิมกันแล้วกันเนาะ CP Meiji รส B Complex Formula นะคะ เขาบอกว่าวิตามิน
เนาะ
B12 สูงช่วยในการทำงานตามปกติของระบบประสาทและสมองนะคะ เพราะฉะนั้นป๊าป๊าทำงานเยอะสมองฟั่นเฟือนแล้วป๊าป๊าต้องกิน
เฮ้ย นี่มันดูความแลดูเหมือนเป็นห่วงนะจริงๆมันด่าอยู่
ไอ้เขาบอกว่า ปราศจากน้ำตาลแลคโตสด้วยนะ ไม่เติมน้ำตาลทราย แคลเซียมสูงไขมันต่ำโอ้ดีเลยป๊าป๊าอ้วน
ดูหน้าปลาด้วย
<laughs> มีอะไรที่ชมมั่ง
พูดคำด่าคำ
มีอะไรที่ชมมั่ง
หยาบคาย
<laughs> อ่ะมาเจาะหนึ่งสองสามโป๊ะ
นมสดใช่ไหม
มันก็นมจืดแต่ว่ามันมีความ
ใส่บีนี่ทำไมไง
แปลกๆนิดนึง
ตอนนี้เคี้ยวทาโร่อยู่ รสชาติเป็นยังไงเนาะ โห รสมันชา มันทาโร่
<laughs> นมรสทาโร่
เพิ่งกินในนี้ไปรสทาโร่ว่าฟันธงคือนมจืดธรรมดา นี่คือนมจืดเลยแต่ว่าถ้าใครอยากได้วิตามิน B12 นะฮะก็ตกเป็นเหยื่อการตลาดเขาซะดีๆ
ไม่ดีนะคืออันเนี้ยแอนว่ามันเหมาะกับแบบผู้ใหญ่กินอะไรอย่างงี้เนาะแต่เขาทำมาดีด้วยตรงที่ผู้ใหญ่ส่วนใหญ่กินนมแล้วจะท้องเสียเขาก็เลยทำเป็นนมที่ปราศจากแลคโตสมานะคะ
ท้องไม่เสีย
ใช่ ก็ถือว่าโอเคนะรวบรวมหลายอย่างหลายๆข้อดีมารวมไว้ที่ขวดเดียวอะไรเงี้ยค่ะ
วิตามินดี เยอะมาก
อันนี้เป็นสูตรคลุกคลิกนะคะเมื่อกี้เราแกะออกมาเสร็จเนี่ยคือมันเป็นเส้นแบบเส้นทาโร่เลยอะแต่เป็นเส้นรสจืดมากๆอะไรเงี้ยนะคะเขาบอกว่ามันมีต้มได้2วิธีก็คือต้มแบบใส่หม้อต้ม ตั้งแก๊สอะไรเงี้ยค่ะหรือว่าจะเข้าไมโครเวฟก็ได้แม่ก็เลยลองทำเป็นสูตรเข้าไมโครเวฟเขาบอกให้เอาเส้นใส่น้ำใส่เครื่องปรุงนะคะแล้วก็เข้าไมโครเวฟ3นาที นะแล้วเดี๋ยวเราจะขอลองทำ
ใส่น้ำเท่านั้นเองเหรอคะ
ใช่แล้ว เพราะมันเป็นสูตรคลุกคลิกคลุกคลิกนะคะลูกน้ำซอสเนี่ยห่อใหญ่มาก
ตอนนี้ต้มเสร็จแล้วจะเรียกว่ามาม่ากระดากปากเรียกว่าทาโร่ทาโร่ก็กระดากปากเลยมีทาโร่กินอย่างนี้
มันดู ตลกว่ะแอนว่า
เหมือนกินเส้นปลาตามร้านก๋วยเตี๋ยวอ่ะ เส้นปลาเลย
เหรอ ทำไมฉันดูมันเหมือน
รสเย็นตาโฟก็อร่อยนะ ดีกว่ากินมาม่าเปล่าๆเปลี่ยน อร่อยมากขนาดสำลักเลยเหรอ
ดูดน้ำมันเข้าคอ
ร้อน
อร่อยนะป้าชอบ
อันนี้เป็นขนมปัง ชีสกระเทียมอยากให้ซูมเข้ามาดูป๊าป๊า ข้างในเนี่ยบรมบราโว้ยมันดูน่ากินมากเลยเธอ
เนี่ย ดึง เท่าที่ดูเนี่ยป้ารู้สึกได้เลย
ว่า
รู้สึกถึงความอ้วน
<laughs>
<laughs> เอามากินดีกว่า
เอามาดู
กำลังร้อนๆเลย
มันดูหอมมากเลยอันนี้เนี่ยคือถ้าใครซื้อกลับมาบ้านต้องมั่นใจว่าบ้านตัวเองมีเตาอบนะคะถึงจะแบบอุ่นแล้ว
ใช้เตาไมโครเวฟได้ไหม
ไม่ได้เพราะว่าอารมณ์ขนมเนี่ยมันต้องกินแบบกรอบนอกนุ่มในอ่ะโอ้ย
แย่งตีนเหรอกาย ไม่กรอบอ่ะไม่กรอบเลย
เนาะ
ไม่กรอบเลยแม้แต่นิด
ว่าแต่หน้ามันแข็งนะแต่อร่อยนะ
รสชาติดีนุ่มเน้นนุ่มมากกว่าไม่กรอบ
พอพูดว่าอร่อยแกนี่หยุดก๋วยเตี๋ยวยื่นหน้ามา
อืมอืม
เราไม่ชอบกินกระเทียมไม่ใช่หรอมันแบบเนยกระเทียม
ถ้าขนมปังเทียมอ่ะได้
อร่อยดี
อร่อยนะเนี่ยชอบมากนะเนี่ย
กับอันเนี้ย
ดีเลย
คือเหมือนอย่างที่ป๊าป๊าบอกเหมือนกินเส้นปลาจริงๆ อืม
ป้าชอบนะดีเบื่อเบื่อมาม่าแล้ว
กายชิมไหม วันไหนที่เราแบบถ่ายคลิปแกะกล่องเอ้ยของใหม่ในเซเว่นนะเรานิสัยเสียอยู่อย่างหนึ่งเนี่ยคืออะไรรู้ป่ะหยิบมาราคาเท่าไหร่นี่ไม่รู้เลย
เมื่อกี้มีบินหายไปไหนแล้ว
เบ็ดเสร็จจ่ายไม่เห็นมีแต่สลิปบัตรเครดิตเดี๋ยวนี้เซเว่นเขาแบบไม่ออกบิลแล้วมั้งเป็น
ใช่เป็น
e-bill
บิน
ไม่เป็นไรอ่ะ
อ่ะอันนี้ ป๊อกกี้กลิ่นแตงโมเป็น cooling effect ด้วยนะคะเขาบอก
cooling
นะแล้วก็เป็น limited edition
มันจะเย็นด้วยเหรอ จะเย็นด้วยเหรอ
น่าจะอย่างนั้น
หนูส่วนตัวคือเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบกินแตงโม
แสดงว่ามันจะออกมาไม่นานเนาะ เป็น limited edition แกไม่ออก
เลยยิ่งคูเลยอะป๊าป๊า
<laughs> เดี๋ยว
ก็ต้องน่าจะมีกลิ่นมินมินมะ
แต่ว่าสี
สีดูน่ากินนะ
ดูน่ากินจริง
สีสวย
นี่ กลิ่นแบบ
นี่ถ้าไม่บอกเลยว่าสตรอเบอรี่
ใช่
ให้เหมือนของรสสตรอเบอรี่เลย
อ่ะ อ๋อมีความเย็นนิดนึงปลายลิ้น
หนูไม่รู้สึกอะไรเลยหนูกินอัน
ใช่ปะ
Cooling
นั้น
มีเย็นปลายลิ้นนิดนึงค่ะ
อ๋อ
แตงโมแหละใช่
แต่ก็ไม่ได้แย่นะป๊าป๊า
อืมพอกินได้
ไม่เห็น cooling
ช็อกโกแลตอร่อยกว่า
effect เลย
ถือว่าพอโอเค
คือถ้าเรากิน ป๊อกกี้เราจะคิดถึงช็อกโกแลตแบบ
หรือสตรอเบอรี่ original อะไรนะ
อืม
ไอ้นี่มันจะมีความหอมหอมแตงโม
แต่แอนว่าไม่แย่ไม่แย่
ก็ไม่แย่ไม่หรอก
คือใครเป็นปะแบบเวลากินป๊อกกี้อ่ะ
ชิมบ้างก็ดี
มันจะ
โอ้ย
กัดอย่างเงี้ย
ป๊าป๊าย่างซีนเหรอ
จะเปลือกอ่ะ
อืม
เคยเด็กๆมาก็กิน
หนูทำอย่างนี้ตลอดเลย
อิ่มจริงๆนะ
นี่29 บาท
แพงนะเนี่ย
เขาบอกว่ามันเป็นสมูทตี้มังคุดจูสนะคะ
ผมเคยชอบแบบมากสุดไม่ถึงนะ
หนู อันนี้หนูก็เนี่ย
ป้าชอบนี่นะ
เอออร่อย
อันชอบขนมปังเนยกระเทียม
อร่อยเหมือนกัน
หนูชอบอันเนี้ย
กับเออกไก่ก็ดี ก็อร่อยส่วนใหญ่
อร่อยของเซเว่นไม่แย่นะครับ ถ้าเซเว่นอีเลฟเว่นดูอยู่นะฮะช่วยสปอนเซอร์แม่แอนด้วยนะ
CP
มันเขาไม่ใส่แบบ
จ่ายจนหมดตัวแล้วฮะ
อืม
มันก็รสชาติมังคุดนะ
เป็นไง
แพงไป29 บาทน่าจะฟินได้กว่านี้
ไม่คือฉันอะปกติ บ้านเราไม่ค่อยกินมังคุดเลยไม่
เฮ้ย
หนู
ค่อยคุ้น
นี่มัน
ชอบกินมังคุดนะแต่ว่ามา
เคย อ่ะลองชิมไม่ซื้อไง
ม่าไม่ซื้อปกติถ้ากินก็จะกินกับอาม่าอะไรเงี้ย
คือ ซื้อมาแล้วกลัวไม่มีใครกิน
กินอึกนึงน่ารู้เยอะหน่อย
กินจิบแค่นี้ไม่รู้เรื่องหรอกบอกไม่ได้ต้องบอกให้ได้ว่าดีหรือไม่ดี
อึกนึงอึกนึง ไม่งั้นเนาะ
อืมไม่ชอบกิน
ไม่ชอบไม่ชอบ อันนี้ไม่ชอบสุดเลย
อย่างงี้กินมังคุดดีๆดีกว่า
อันนี้ไม่ชอบสุดไม่ชอบอันดับสองคือนมเปรี้ยวบ๊วยใช่ไหมป๊า
นมเปรี้ยวบ๊วยไม่เข้าอย่างแรงเลยลิ้นจี่อร่อยเนาะ
ไม่แต่
ใช่
สำหรับพี่ไอซ์อะอาจจะอร่อยก็ได้
ทำไมอ่ะแมนยูเพราะชอบบบ๊วยติดคอ
บวย
อืม
แม้ที่ตัวเองดีตายตอนเนี้ย
<laughs> อ่ะโอเคปิดคลิปดีกว่ามามะอ่ะแนวละ
โอเคนะคะถ้าใครยังอยากให้ MadameAnn นะคะ ทำรีวิวของใหม่ในเซเว่นอีกเรื่อยๆนะคะก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่แอนด้วยนะคะ
ทั้งหมดนี้นะคะอร่อยหลายอย่างไปชิมกัน
ใช่ค่ะ
เนาะบางอย่างก็นานแล้วก็ถือว่าเป็นของใหม่พวกเราแล้วกันเนาะใครยังไม่เคยชิมไปชิมกันอ่ะวันนี้ลาไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
ถูกต้องถูกต้อง บ๊ายบาย
เพื่อไม่ให้พลาดการติดตามอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งหรือติดตามมาดามแอนได้ที่ช่องทางอื่นๆทั้งทาง IG และก็ Facebook นะจ๊ะ